นี่โอ้โหสวัสดีค่ะมาต่อกันนะคะวันนี้ ช้างถือป้ายก็ช้างแฝดนะคะทองคำทองแท่งนะคะ สองแฝดของเราถือป้ายบุญมหากฐินช้างสามัคคีนะคะ อะไรนะสืบอะไรศรัทธา วิถีแดนคชสารนะคะ อืมตามสองแฝดมาต่อค่ะมาต่อแล้วก็สาวโมเมค่ะมาในชุดสีชมพู ก็ได้นะนาหารดีกว่าข้างกำแพงอยู่นะ ก็ได้นะฮานได้กว่าข้างกำแพงอยู่นะ โดยพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ เนาะ อ่าคู่แรกพ่อพลายหนุ่มเสกกับพ่อมหาทองคำนะคะคู่ที่สองนะคะ ควายนะคะกับเป็ดเงินนะคะดูสง่างามเลยนะคะรอๆ นะคะ บอกค่ะยังรอคู่ที่สามก็พี่เป๊ปซี่กับพี่ หนุ่มสุดค่ะนน โอ้ คู่ที่สี่ก็ใครไม่รู้นะคะไม่รู้จักชื่อนะคะต้องขออภัยนะคะ อ่าแล้วต่อไปก็สีดอทันใจค่ะโอ้โหที่สูงที่สุดนะตอนนี้นะคะดูโยกโยกนะคะ แล้วก็ดูขบวน วี ไอ พี ด้านหน้าไปแล้วเรามาดูขบวนนางรำด้านหลังนะคะโอ้นี่เป็นขบวนสาวชาวกวยนะคะนางรำชาวกวย นี่ โอ้ น่าจะมาจากบ้านหนองบัวนั่นนี่ โอ้สวยงามนะคะนี่เป็นชุดชาวกวยนะคะหญิงสาวนะคะหรือชาวกวยของเราก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะคะเสื้อสีดำนะคะแล้วก็ผ้าก็เป็น อ่าผ้าสิ้นเฉพาะนะคะ นี่มีตีนสิ้นด้วย โอ้อ่อนช้อยนะคะ เนี่ยนี่ก็นางรำอีกกลุ่มหนึ่ง ภาพไม่ชัดทำไงคะโอ้ ไม่รู้เนาะสัญญาณหรือเปล่าคะ เออ ภาพเป็นยังไงบ้างคะไม่ชัดเหรอคะ เออ วันนี้จะให้ดูขบวนจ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 บเลยนะคะเพราะว่า ถ้าจะตามขบวนหน้าอันตรายนะคะ นนทบุรีก็ไม่ชัดโอ้ ไม่ชัดค่ะอ๋อ ไปเช็คกล้องก่อนนะ อ่าชัดบ้างหรือยังคะ ถ้าไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะคะสงสัยโทรศัพท์เราจะใช้งานหนักนะคะ อ่าตอนนี้ขบวนช้างเริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ เชือกแรกนี่พลายอะไรนี่ ไม่รู้จักชื่อ ลีโอบ่โอ้พลายลีโอนี่เจ้าของเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ชัดก็ดูได้ครับพี่พาอ๋อ อันนี้พลายลีโอนะคะ เออ ไม่ชัดก็อาจจะเป็นที่สัญญาณของเรานะคะ บัวบานมาไหมคะบัวบานน่าจะไม่ได้มานะคะ เห็นบอกว่า นาโนมาหรือเปล่าหรือเชือกไหนมาแทนก็ไม่รู้นะคะ ชื่ออะไรสมคิดบอก
ใช่ค่ะชื่อสมคิดค่ะ
ใครนำขบวนวันนี้พ่อเอ่อนำขบวนไงเนาะ พ่อเสกนะคะพ่อเสกกับพ่อมหาทองคำเพราะว่าจะเดินเป็นคู่นะคะพ่อเสกกับพ่อมหาทองคำแล้วก็ขวัญเมืองกับทองเงิน นี่พลายสมคิดนะคะพลายสมคิด ช่องนี้ชัดกว่าช่องอื่นโอ้คนไลค์เยอะสัญญาณน้อยใช่ค่ะพี่วันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ๋อพลายสมคิดเดินเดียวๆนะคะเชือกไหนที่ว่าเดินคู่ไม่ได้ก็ต้องเดินเดี่ยวนะคะเพื่อความปลอดภัย นี่ก็จะเป็นพลายอะไรเนี่ยพลายชัยยา กับพลายบัวขาวบ่ทางนู้น
น่าจะใช่นะเห็นป้าย
เออบัวขาวเออบัวขาวชัยชัยยากับพลายบัวขาวนะคะโอ้ อ่าเชือกต่อไปก็นิ้งหน่องนิ้งหน่องกับใครไม่รู้นะคะเชือกนั้นไม่รู้จักนะคะ
ต่อไปก็
แล้วก็ทางน้องนิ่มค่ะเชือกนี้รู้จักอยู่ หลังจากนั้นไม่รู้จักนะคะ อ๋อด้านหน้านู้นนะคะงายาวๆก็จะเป็น
ยาวๆก็พลายป๋อง
พลายป๋องพลายป๋องกับพลาย เอ็มร้อยอันนั้นหรือทองแดง
เอ็มร้อยค่ะ
ทองแดงหรือเอ็มร้อย
น่าจะเป็น
แดงพลายพลายป๋องนะคะดูงายาวมากเลยพลายป๋องโอ้โหเอกลักษณ์นะคะมีหนึ่งเดียวค่ะดูงางอนๆนะคะ อ๋อต่อไปก็พลายคำแป่นนะคะผ้าแดงๆ เป็นยังไงบ้างพลายคำแป่น เหงื่อแตกเหงื่อไหลใครย้อยนะพลายคำแป่นของเรา
เป็นเป็นไรหน้าแดงแก
เมื่อยเหตุงานหลาย
นอนไม่หลับ
ไม่เอา อันนี้ก็เป็นสีโดอะไรดอลลาร์บ่
สีดอดอลล่า
อ๋อเป็นสีดอดอลลาร์นะคะควานอ้วนนะคะ
ก็ ของพ่อใหญ่สุข
แล้วก็พ่อใหญ่สุกนี่พังคำดาวกับ
ชื่ออะไร คำดาวกับพัง
คุณยายเสียงแตรค่ะทองคำ
ยายทองคำ
นี่ค่ะนี่อันนี้คำดาวนะคะนู่นด้านหลังชุดสีชมพูนู้นคุณยายทองคำนะคะคุณยายเสียงแตร เสร็จงานแล้วพักผ่อนตอนเย็นเดินทางต่อใช่ไหมคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ไม่รู้ว่าคุณปู่จะพาเดินทาง เวลาไหนนะคะต้องรอดูนะคะ พลายทองเงินลุงเหลิมมาหรือยังนั่นค่ะมาแล้วค่ะนู่นนู่นงายาวๆงอนงอนเหมือนพลายป๋องนะคะนี่
พลายอะไรคะชื่อพลายอะไร
พลายทองเงินพลายทองเงินลูกพี่บัวบานเก่านะคะ
พลายทองเงิน พลายทองเงิน อ้าวไม่ไม่ได้เอามาสองเชือกเหรอเอามาเชือกเดียวบอก
ไม่ไม่เชือกเดียวมั้ง ถ้าสองเชือกคุมยาก แล้วก็พลายชุมพลเนาะนั่นเนาะ
พลายชุมพล
พลายชุมพลถ้าเดินคู่กับป๋อง คนจะอ๋อใช่ค่ะถ้าเดินคู่กันเนี่ย
ถ้าเดินคู่กันจะเหมือนกันมาก
คล้ายคล้ายกันเลยงานจะออกคล้ายกันนะคะนี่หวังว่าอยากให้พี่พี่ขวัญของเราเนี่ยงาออกแบบนี้นะคะ ชัดแล้วโอ้สงสัยเมื่อกี้มีแต่ช้างงายาวๆดึงคลื่นของเราไปนะคะ อืมนี่ทองเงินนะคะควานหลิวนะคะ
นี่ก็จบขบวนแล้วนะคะ
เหลือขบวนหลังอีกไง
มีอีกเหรอ
มีอีกพวกไม่ใส่แยงไงไม่ได้ใส่แยงไม่ได้ใส่ชุด
มีอีกอ๋อแสดงว่ายังมีอีกนะคะ อ่าชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไฟไฟอืมอะไรชุมพล
มันเจ็บขาหรือเปล่าป้า
พอเดินแบบนี้ก็คาก็เสียไง เสียตั้งแต่ไหนแต่ไรละ อันนี้พลายไหนนี่ อ๋ออันนี้พลายอะไรนะ ของ
อ่าขอบคุณ
ลุงเตี้ยเลี้ยงนะ
นึกว่าหมดแล้วนะนี่
ยังค่ะ
ยังมีอีกเยอะใช่ไหมคะ
พลายอะไรหรอกจำไม่ได้ยังยังเลยเยอะ
เราเต็มชิมเม ไปเดี๋ยวห้าตามไป
เออเดี๋ยวตามไปเบิง
เดี๋ยวห้าสิไปสายลัดดอก
ไปพุ่นเลยออมไปวัด
อืมเดี๋ยวห้าสิไปสายลัด
เดี๋ยวเราดูขบวนด้านหลังก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อย พลายดาวมงคลคือบอเห็นเนาะพลายดาวมงคลน่าจะรออยู่ที่ลานแสดงนะคะ
เราอยู่ที่
ไม่ได้มานะคะ เห็น เอฟ ซี บอกอย่างนั้นนะคะ แต่ไม่รู้จริงแท้แน่นอนยังไงนะคะ
อะไรนะ เลิศลักษณ์หรือ
เลิศลักเจ็บขานะคะ เลิศลักเจ็บขามาไม่ได้ โอ้นำโดยเชือกไหนเนาะนั่นพลายคำดีบ่
พลายคำดี
พลายคำดีนะคะ ขบวนนี้พลายคำดีนำนำขบวนนะคะ อ่า ก็จะเดินแบบห่างๆนะคะ เดินติดกันไม่ได้นะคะ สีดอทันใจก็มาเหรอใช่ค่ะสีดอทันใจอยู่ขบวน วี ไอ พี นะคะ ขบวนแรกนะคะ พลายทองเงินงาใหญ่กว่าพลายป๋องอีก โอ้ค่ะ แต่ก็ลักษณะงาคล้ายกัน อยู่บ้านตรงข้ามกันเลยนะคะ มาต่อค่ะดาวรอดักที่ลานแสดงค่ะอยู่กับนาโนอ๋อ
ขบวนที่หนึ่งช้างขบวนที่สองอันนี้ขบวนที่สามเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช้างขบวนหนึ่งขบวนสองอันนี้ขบวนสาม
อันนี้ขบวนสามนะคะ ขบวนสามกำลังมา นี่ก็งายาว ขบวนงาเยอะเหมือนกันนะคะนี่ เรารอดูว่าบุญส่งเราจะอยู่ขบวนไหนนะจะอยู่ขบวนท้ายหรือเปล่า
อันนี้ขบวนที่สามนะคะ
คำดีตัวใหญ่ใช่ค่ะ ดูคำดีค่ะ ตัวใหญ่
นำโดยพ่อใหญ่
หัวเชิดสง่ามากเลยนะคะ
คำดีนะ เดินก่อนเพื่อนเลย
ช้างนี่ถ้าได้หุ่นแบบนี้นี่จะสวยมากน่าเป็นพ่อพันธุ์นะคะ
ตัวเร็วมากเลยนะคะ น่าจะสามเมตรกว่า
พี่ อืม พี่แซมมีงานแห่วันไหน พี่แซมยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีงานหน้าตุเดือนกุมภาค่ะ งานพี่แซม ช่วงนี้พักงานก่อนค่ะ พี่แซมของเราไม่ออกงานนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาตกมันนะคะ เราก็ได้หุชาบจุชาบเทียม อ่า เชือกต่อไปคือช้างใครนะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ
เราไม่รู้จักชื่อนะคะ
ไม่รู้จักชื่อ อ่า เชือกที่สามนี่รู้จักแต่ควานนะคะ พาต้อยแต่ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่รู้ช้างชื่ออะไร
แต่หน้าตาควานช้างเราก็จะคุ้นๆกันนะคะแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อช้างนะคะ
อืมนี่ก็บอกว่าดาราอยู่อยู่ดาราน่าจะขึ้นเชือกนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะจำไม่ได้
นี่สองคนนี้แหละ
อืม ดารานะคะหรือว่าดาราหรือว่านักข่าวนี่ก็ไม่รู้นะคะ
เราไม่รู้จักชื่อ
อืม โอ้ นี่งาใหญ่ๆนะคะ ดู นี่น่าจะเป็นพลายแก้วบ่ทองผาภูมิ
อันนี้ก็เป็นทองผาภูมินะคะ
ทองผาภูมิอยู่นู่น พี่แซมกำลังจะมีบ่อน้ำมันใช่ค่ะ ก็ต้องต้องเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็เราไม่ออกมาต้นปีหน้าจะได้ไปลำปางไหมคะ ยังไม่ทราบเลยค่ะ ต้องดูว่าทาง เขาจัดงานหรือเปล่านะคะ ถ้าจัดเขายังต้องการทีมงานเราถ้าเขาติดต่อมาไปแน่นอนค่ะ แต่ว่าปีหน้างานดอกลำดวนนะคะ เดือนมีนานะคะคร่าวๆมาแล้วนะคะ เดือนมีนานะคะ นี่โจโจ้นะคะ โอ้บริการมือหอกวันนี้ควานเจียวนะคะวันนี้ช้างมากี่เชือกวันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ อ่าไม่ได้เช็คเลยนะคะว่ามากี่เชือกนะคะ ถือไม้นั่น เจียว ถือไม้แล่นหนีวันนั้นถือไม้แล่นหนีมันบ่ ถ้าเกิดเหตุมานี่แล่นหนีนะคะควานเจียวนะคะ ช้างไม่สามารถนับได้เลยค่ะว่ามากี่เชือกวันนี้ เราก็ถ่ายอย่างเดียวค่ะไม่ได้นับดูช้างเลยนะคะ พี่ขวัญถึงไหนแล้วพี่ขวัญน่าจะถึงอ่าศูนย์แล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เราไปยังไม่ได้นะคะขบวนยาวเหยียดอยู่ โอ้โหยังเยอะอยู่นะคะขบวนยังเยอะอยู่ ช้างพวกนี้ชุดยาวจังพี่อันนี้เป็นเป็นชุดของทางสุรินทร์นะคะที่ให้ใส่ เอาเบรกเบรกก่อนนะคะพักพักก่อนพักช่วงก่อน อันนี้จะเป็นชุดของแบบว่าทางทางทาง อ่าคณะกรรมการก็หาให้นะคะอ่าบางชุดที่ยาวๆนะคะ เพราะว่าช้างบางเชือกก็ไม่มีชุดนะคะเนาะนานๆจะได้ออกงานนะคะ รอดูบุญส่งใช่ค่ะรอดูบุญส่งไม่รู้จะใกล้ถึงหรือยัง ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหนนะคะ นู่นด้านหลังจะมีแบบช้างที่จัดลายนะคะเขียนลาย ช่วงนี้ก็จะเป็นช้างพังนะคะส่วนมากนะคะเป็นช้างพัง โอ้เด็กๆก็อยู่ซุ้มข้างหลังนะคะนุ่นไม่รู้เชือกไหนบ้าง งานอะไรคะเป็นงานบุญกฐินนะคะกฐินใหญ่มาก น่าจะใหญ่ที่สุดนะคะในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ในประเทศหรือเปล่านะคะที่ช้างรวมตัวกันเป็นสองร้อยเชือกนะคะ มีช้างเด็กๆมาค่ะมีค่ะนู่นกำลังเดินมาเลยละเมาะละแมะเลยนุ่น
ขบวนเด็กมาแล้วนะคะขบวนช้างเด็กนะคะ
นู่นเขียนลายด้วยนะคะจัดลายด้วยโอ้โห มีน้องคำแพงด้วยค่ะน้องคำแพงน้องสาวธันวา นู่นอันนี้ใครแม่นกแก้วน้องนกแก้วนี่น้อง น้องสาวพี่แซมพี่ขวัญนะคะนกแก้ว อืมใช่ค่ะบุญส่งพาเจ๊เต้ยวิ่งเข้าป่าไปแล้วหรือเปล่าไม่ผ่าอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ <laughs> โอ้นี่น้องอะไรนี่น้องมินนี่หรือเปล่า หัวแดงๆนะคะ อันนี้จะเป็นทีมช้างแสดงนะคะ ช้างแสดงในศูนย์คชคชศึกษานะคะ โอ้ดูน้องแหลนนะคะ ดูกับรถคู่ใจ น้องแสนคูณก็ดูน้องแสนคูณ โอ้วันนี้ไม่ต้องค่ะระทึกไม่ต้องมานะคะ <laughs> นี่จะเป็นกลุ่มช้างแสดงในศูนย์นะคะ ก็จะจัดลายนะคะ
น่ารักจัง
อืมดูค่ะ มีแต่ช้างเด็กๆวันนี้มีแต่ช้างแสดงนะคะ แสนคูณแสนคำนะคะ นี่เราชอบเรียกชื่อเขาผิดนี่ค่ะ แสนคูณแสนคำนู่น อันนี้น้องบ่อพลอยนะคะ นี่น้องโอ้น้องกะละมังอยู่นี่ค่ะนี่น้องกะละมังแล้วน้องบ่อพลอยนะคะ อันนี้น้องนำโชค อืม อันนี้น้องอะไรเนาะลืมแล้ว <laughs> ลืมชื่อนะคะ อันนี้น้องไอด้านะคะ น้องไอด้า โอ้แล้วก็น้องอะไรบ้างไม่รู้นะนู่นน่าจะเป็นแม่น้องจอยนะคะ แม่น้องจอยอยู่นู่น เราดูบุญส่งของเราค่ะ จะอยู่ตรงไหน นี่จะเป็นรุ่นใหญ่แล้ว โอ้โหยังยังยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ยังเหลือเยอะอยู่เลย เราดูว่าซุ้มเขียวจะอยู่จุดไหน น่าจะอยู่ท้ายขบวนหรือเปล่านะคะ อ่ะ อันนี้เป็นไรให้ควานขึ้นกะละมังน่ารักค่ะ โอ้ ยังยาวอยู่นะคะ ยังยาวอยู่เลย ทางด้านหลังนี้